ดาวศุกร์นะคะมีการโคจรย้ายภพเรือนนะคะสำหรับชาวมีนนะคะจะเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะดังนั้นถือว่าดาวศุกร์มีความโดดเด่นสำหรับชาวมีนในช่วง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปนะคะจะโดดเด่นเกี่ยวข้องกับเรื่องใดนั้นไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมเรื่องแวดวงเรื่องพี่น้องนะคะรวมไปถึงเรื่องของเพื่อนสนิทมิตรสหายของชาวมีนนะคะที่ผ่านมาอยู่ในภพเรือนการเงินมีกำลังเป็นประประก็คือไม่ค่อยแน่นอนดังนั้นจะส่งผลกับการงานที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะเรียกว่าอาจจะยังไม่ลงตัวในเชิงกลุ่มทีมนะคะหรืองานการที่เป็นเชิงใช้คนร่วมกันหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนนะมันก็มีลักษณะยังไม่ค่อยแน่นอนนะคะสำหรับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะมีกำลังรอบนี้เป็นถึงเกษตราธิบดีก็คือดวงดาวเปลี่ยนมามีกำลังเข้มแข็งนะคะบ่งบอกถึงสภาวะดวงดาวที่มีความเสถียรสม่ำเสมอนะแล้วก็เป็นศุกร์สามแก่ลัคนาก็ถือว่าเป็นปทุมเกณฑ์ให้กับชาวมีนนะคะส่งผลพลิกกลับในเชิงเรื่องงานการที่เกี่ยวข้องกับสังคมแวดวงนะคะก็ถือว่ามันจะมีความลงตัวมากขึ้นนะคะมีเหตุนะให้เรื่องงานการต่างๆช่วงนี้นะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นนะกับเรื่องทีมงานการรวมตัวหรือว่าการทำงานในเชิงหน่วยงานองค์กรสมาคมนะเรียกว่าจะมีจุดหักเหนะให้เกิดความมั่นคงเสถียรกับสิ่งที่กำลังหยิบจับทำอยู่นะคะนอกจากนี้ความเป็นปทุมเกณฑ์มันคือเกณฑ์ในเชิงการดึงดูดด้วยโดยเฉพาะในช่วงท้ายเดือนนะคะดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะด้วยเป็นเชิงเสน่ห์นิยมเพิ่มขึ้นไปอีกดังนั้นก็จะมีลักษณะดวงดาวดึงดูดในเชิงเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาการร่วมหุ้นลงทุนร่วมมือต่างๆหรือก่อเกิดในเชิงอัธยาศัยไมตรีในเชิงการงานนะส่งผลในเชิงความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะความ เกื้อกูลอารีอารอบในเชิงสังคมที่เราอยู่หรือแวดวงการงานก็ถือว่าสภาพแวดล้อมของดวงดาวส่งผลให้เรื่องราวทางสังคมของชาวมีนดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะอยู่ในภพเรือนสหัชชะด้วยนะเรียกว่าในช่วงนี้นะคะจะมีดาวถึงห้าดวงในช่วงท้ายเดือนจะมีทั้งเรื่อง ปัญหาอุปสรรคการแก้ไขการปรับตัวนะคะโดยดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอรินะคะดังนั้นช่วงนี้มันเป็นเชิงทำงานกับคนหมู่มากก็จะมีปัญหาบ้างนะเรียกว่าเป็นเชิงแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นนะคะการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆในเชิงเพื่อนร่วมงานทีมงานการประสานงานถือว่ามันก็เป็นเชิงทำไปแก้ไขปัญหาไปนะคะอย่างไรก็ดีเมื่อดาวไปรวมกันอยู่เยอะๆบางคู่ก็ส่งเสริมดังนั้นเรื่องของความช่วยเหลือการเกื้อหนุนผู้อุปถัมภ์มันก็น่าจะมีขึ้นด้วยนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะชาวมีนจะมีดาวพฤหัสที่โคจรรวดเร็วอยู่ในภพเรือนสหัชชะด้วยเรียกว่าจะส่งผลในเชิงตัวตนเชิงการงานอาจจะมีลักษณะ การปรับตัวรวดเร็ว การเรียนรู้ต่างๆก็เป็นไปอย่างรวดเร็วด้วย เนื่องด้วยดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องสติปัญญานะคะ เรื่องการเรียนการศึกษา เรื่องอะไรที่เป็นเชิงหน้าที่การงานช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันมันก็จะมี เรื่องในเชิงพัฒนาก้าวหน้าของตัวชาวมีนเองไม่ว่าจะเป็นความสามารถนะคะ skill ในการแก้ไขปัญหาก็ดีขึ้นด้วยนะเนื่องจากดาวตัวตนถือว่าช่วงนี้ก็เข้มแข็งเหมือนกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ดาวการเงินยังคงทับตัวตนชาวมีนนะไปเป็นคู่ธาตุลมกับราหูนะคะ การเงินการทองนะคะ ถือว่าจะมีเชิงรวดเร็วได้ด้วยนะก็คือการเป็นลักษณะลาภผลที่จรมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษงานเสริมนะหรืออะไรที่เป็นเชิงได้จากสังคมแวดวงนะคะ งานที่มีเวลาให้เตรียมตัวน้อยนะหรือช่วงนี้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะก็อาจจะมีเข้ามาส่งผลเป็นเชิงเรื่องเงินเงินทองทองที่ได้มาอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างไรก็ดีนะมันเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ เรื่องเสียเงินมันก็จึงมีด้วยนะช่วงนี้ได้มาก็มีเหตุจ่ายออกไปนะคะ บางครั้งมีเรื่องของภาระหนี้สินนะอะไรที่ไม่ได้วางแผนไว้หรือในเชิงการแก้ไขปัญหาก็ส่งผลให้เรื่องการใช้เงินใช้ทองนะคะ ก็หาได้นะแล้วก็จ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว สำหรับดาวศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์นะคะ ก็หมายถึงช่วงนี้นะคะ มีเรื่องของเพื่อนสังคมนะมากหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนัดเจอนะคะ หรือชีวิตมักต้องไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ดึงดูดในเชิงเรื่องของมรณะมาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือแม้แต่คนต่างวัยนะ คนรักเก่ารักเดิมนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงอดีตที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องคบหากับคนเก่าๆเดิมๆในอดีตก็เป็นได้นะคะ สำหรับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมไปนะคะ ก็จะมีดาวไปรวมอยู่ ห้า ดวงในภพเรือนสหัชชะของชาวมีนนะคะ เรื่องราวของชีวิตของชาวมีนนะคะ ในช่วงท้ายเดือนก็จะเทไปอย่างเรื่องของเพื่อนพี่น้องสังคมแวดวงนะ เรียกว่าชีวิตนะคะ ก็จะมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นกับคนอื่นๆในทางการงานการค้านะคะ ยังหมายถึงเรื่องของการเกี่ยวข้องในเชิงเอกสารได้ด้วยนะ เช่นการทำสัญญาการมีคอนแทคอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ รวมทั้งเรื่องของการไกล่เกลี่ยเจรจาต่อรองวิ่งเต้นในเชิงคู่กรณีคู่ค้าคู่สัญญามันก็อาจจะมีได้ด้วยนะคะ ดาวพระเกตช่วงนี้นะคะ กระตุ้นดาวลาภผลอยู่ในภพวินาศนะคะ ดังนั้นลาภผลก็พอมีอยู่บ้างนะ บางทีก็คือมักจะ นำพาลาภผลทางไกลนะคะ คนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์นะ หรือว่าลาภผลช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางนะคะ ลาภผลที่ไม่คาดคิดนะ บางอย่างหวังไว้ก็คาดเคลื่อน แต่อะไรไม่หวังบางทีก็ได้มานะคะ นอกจากนี้ลาภผลจากวินาศก็คือค่าชดเชยความเสียหายอะไรที่ผ่านการ เจรจาต่อรองแก้ไขปัญหามาแล้วนะ บางทีก็ย้อนกลับมาเป็นลาภผลในเชิงเงินเงินทองทองได้อีกนะคะ ดังนั้นลาภผลของชาวมีนนะ บางทีก็จะมีในลักษณะแบบนี้ได้นะคะสำหรับชาวมีนนะคะ ก็ถือว่าดวงดาวจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาในเชิงการงานการค้าคบหาสมาคมนะคะ บางทีก็จะชักนำภาระค่าใช้จ่ายมาด้วยนะ เช่นให้เราเป็นคนดูแลนะ หรืออยู่ในสถานะที่ เสียเปรียบเพื่อสังคมเพื่อคนส่วนรวมลักษณะนี้ได้นะคะ นอกจากนี้มันยังหมายถึงอะไรในเชิงสาธารณประโยชน์ เชิงสาธารณกุศล อยู่ในสภาวะเป็นผู้นำนะคะ หรือดูแลโปรเจกต์โครงการต่างๆ บางทีก็แก้ไขปัญหาเหน็ดเหนื่อยเพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวมเพื่อให้ผลงานออกมาดี ลักษณะนี้ก็จะเป็นได้นะในช่วงท้ายเดือนพฤษภาคมไปนะคะสำหรับชาวมีนนะคะ จะมีดาวราหูที่ทับลัคนาไปตลอดปี หกเจ็ด นะ เป็นช่วงที่ ดาววินาศนะคะ ก็คือราหูเนี่ยมาสัมพันธ์กับตัวตน เป็นได้ทั้งเรื่องดีนะคะ ก็คือคนผลักดันคนสนับสนุนคนเกื้อหนุนเบื้องหลังในขณะเดียวกันนะคะ มันก็ชักนำเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นนะเรื่องการคบหาคนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆค่อนข้างมาก บางครั้งก็เจอคนดีก็นำพาเรื่องเงินทองผลประโยชน์รายได้มานะคะ เจอคนไม่จริงใจก็มีได้นะ เนื่องจากคำว่าวินาศมันก็คืออะไรที่เรามองไม่เห็นเป็นเบื้องหลังเบื้องลึกนะคะ ซึ่งให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมีนนะในลักษณะการคบหาคนนะคะ เป็นช่วงปีที่จะหยิบจ่ายใช้สอยในเชิงการเงินการลงทุนก็ถือว่าต้องใช้วิจารณญาณมากกว่าในช่วงปีอื่นๆนะ เนื่องจากดาวราหูสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวมีนช่วงนี้เมื่อดาวไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะ ก็ขอให้พบเจอคนดีๆนะคะ คนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะนำพาเงินทองความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชาวมีนนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้ในช่วงดังกล่าวนะคะ ที่ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีและปฐมเกณฑ์ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ